ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อ ประเด็นถอดสลักของเราในคืนนี้ ร่วมกันหาทางออกถึงปัญหาเด็กนักเรียนตีกันนะคะ กับทางด้านของแขกรับเชิญของเราค่ะ ขอต้อนรับนะคะ ท่านดรบัณฑิตศรีพุทธางกูลค่ะ เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ
สวัสดีครับ
เรื่องนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ทางด้านของสชเองก็มีมาตรการสำคัญโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
ได้มีการเรียกประชุมผู้บริหารเอกชนทั่วประเทศ
ครับ
แต่เดี๋ยวก่อนจะไปในส่วนจุดนั้น คงจะต้องเรียนถามบทบาทของสชในภาพรวมก่อนค่ะท่านเลขาว่าดูแลในส่วนของโรงเรียนขนาดไหนอย่างไรระดับใดบ้างคะ
ครับ คือสำนักงานส่งเสริมการศึกษาเอกชนเนี่ยเราดูแลตั้งแต่การศึกษาตั้งแต่อนุบาล
ค่ะ
ประถมมัธยมมัธยมต้นมัธยมปลายนะครับและก็โรงเรียนนานาชาตินะครับอันนี้คือการศึกษาสายสามัญส่วนการศึกษาสายอาชีพเราก็ดูปวช
ค่ะ
ปวส หรืออาชีวะเอกชนทั้งหมด
โอ้ค่ะ
ทั่วประเทศ เฉพาะอาชีวะเอกชนเนี่ยเรามี 426 โรงนะครับหรือโรงเรียน
ค่ะ
426 วิไลนะครับปัจจุบันเขาเปลี่ยนชื่อเป็นวิไลนะครับแล้วก็มีโรงเรียนนานาชาติอีก100
ค่ะ
กว่าโรง
โอ
นะครับเรามีสถานศึกษาเกี่ยวกับการศึกษานอกระบบสอนอาชีพต่างๆอีกประมาณ
้ ค่ะ
9,000 กว่าโรงนะครับอันนี้ก็เป็นที่เราดูแลส่งเสริมสนับสนุนอยู่ครับ
โอ้โหนะคะ ค่ะถ้ารวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดทั่วประเทศทั้งหมดกี่โรงคะท่าน
ประมาณ 10,000 กว่าโรงครับ
10,000 กว่าโรง
ครับ
ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละโรงเนี่ยนักเรียนไม่ได้มีคนเดียวอยู่แล้ว
ครับ
นักเรียนแต่ละโรงนี่ก็ไม่ธรรมดา
แล้วเรามี 2 ล้านกว่าคนครับ
ค่ะ2 ล้านกว่าคน
ครับนักเรียนของสชการศึกษาเอกชนเนี่ยมี2 ล้านกว่าคนครับ
ทั่วประเทศเลยนะคะท่านในทุกระดับชั้นเลย
ครับ ทุกระดับชั้นครับ
นะคะทีนี้ค่ะมาพูดถึงอีกหนึ่งปัญหาที่สชเองเนี่ยนะคะก็ได้มีการพูดคุยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับทางด้านของผู้บริหารในวันนี้
ครับ
นะคะเกี่ยวกับการหามาตรการแล้วก็ทางออกแก้ไขปัญหาเด็กนักเรียนตีกันจริงๆแล้วท่านมองว่ามูลเหตุปัจจัยต่างๆมันน่าจะเกิดจากอะไรคะที่ปัญหาที่เราแก้ยังไม่ค่อยได้กันสักที
คือเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าปัญหาวัยรุ่นเนี่ยมีอยู่เสมอ
ค่ะ
นะครับทั้งในประเทศต่างประเทศก็มีการตีกันเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่เพราะประเทศแต่เราไม่ใช่นิ่งบอกว่ามีแล้วเราก็เฉยๆไม่ได้ทำอะไรนะครับ
ค่ะ
เรามีเราก็ต้องแก้ปัญหานั้นๆว่าจะแก้ได้อย่างไรบ้าง บางปัญหาเนี่ยปัญหาจากครอบครัว เราพบเลยว่าบุคลากรที่ตีกันนักเรียนที่ตีกันเนี่ย เกิดจากครอบครัวขาดความอบอุ่นเกิดการดูแลของครอบครัวแบบชนิดรุนแรงเป็นต้นอย่างนี้นี่ก็เป็นปัญหานะครับหรือเป็นปัญหาตั้งแต่เด็กวัยรุ่นตั้งแต่นุ่งเกงขาสั้นก่อนมาสู่อาชีวะ
ค่ะ ค่ะ
คือหมายถึงว่ามีแย่งแฟนกันบ้างหรือมีเบาะแว้งเรื่องเล็กๆน้อยๆกันบ้างนะครับแล้วพอไปแยกกันอยู่คนละสถาบัน
ค่ะ
ก็มีศึกสถาบันเกิดขึ้นอย่างที่ว่านั้นนะครับตอนที่เกิดขึ้นเราพูดถึงเนี่ยคือปัจจัยมีหลายสาเหตุ
ค่ะ
บางคนก็ไปอยู่หอพัก ซึ่งมีเกี่ยวข้องกับสิ่งอื่นๆอีกมันปัจจัยอื่นหลายอย่างหลายประการนะครับเราก็พยายามดูแลไม่ใช่บอกว่ามีปัจจัยอื่นแล้วเราไม่ดูแลไม่สนับสนุนไม่ส่งเสริมไม่แก้ปัญหาเราแก้ครับเราหาวิธีต่างๆวันนี้เราจึงเชิญผู้บริหารโรงเรียนกลุ่มพัฒนา
ค่ะ ค่ะ
เราเรียกว่ากลุ่มพัฒนาเพราะว่าเขาเป็นกลุ่มที่เกิดขึ้นบ่อยๆเราจะพัฒนาไงให้ดีขึ้นไปนะอันนี้ก็เชิญมาพูดคุยกันก็พบว่าเขาให้ความร่วมมืออย่างดียิ่ง
ค่ะ
นะครับในการที่จะแก้ปัญหา ต่างๆให้เกิดขึ้นหรือให้น้อยลงไปหรือให้หมดไปในที่สุดครับ
ค่ะนะวันนี้นะคะกลุ่มพัฒนาที่มาร่วมปรึกษาหารือหรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันทั้งหมดกี่โรงทั่วประเทศคะท่าน
คือที่จริงมันมี400โรงแต่กลุ่มนี้เราเห็นว่าน่าจะเป็นกลุ่มค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาหน่อยนะครับ18โรง
18 โรงเรียน
18โรงเรียนแต่จริงๆแล้วมีที่กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับปัญหาจริงมีประมาณ5โรง
นะมาคุยกัน
ครับ5 โรงเรียน
ค่ะแต่ว่ามาร่วมพูดคุยกัน
พูดคุยเพื่อแลกเปลี่ยนเขาได้เห็นกันเพราะอาจจะไปกระทบกับอีกโรงเรียนหนึ่งได้ครับ
แลกเปลี่ยนกัน ค่ะ อ๋อ
เช่นเราบอกว่ามาตรการ ปิด เลื่อนการเปิดเรียนเปิดก่อนบางโรงเรียนก็ใช้แล้วได้ผลหมายถึงว่าเปิดเทอมก่อนมากกว่าปกติ
ค่ะ ค่ะ
แทนที่จะเปิดเดือนพฤษภานะครับเขาเปิดปลายเมษาก่อนเพื่อน15วันเพราะปัญหาเขารู้เลยว่าปัญหาที่เด็กเข้ามาใหม่ๆเนี่ยส่วนใหญ่เดือนพฤษภาเดือนมิถุนาเนี่ยจะเป็นผู้ที่ก่อเหตุโดยเด็กรุ่นใหม่ด้วยนะหมายถึงว่าปวชปีหนึ่ง
อ๋อ ค่ะ
ที่เกิดขึ้นเข้าก่อนอย่างนี้เดี๋ยวเราก็มีปัญหาแนวทางที่จะแก้ปัญหาเช่นเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ขนาดนี้ครับ
คืออาจจะเป็นการนำเสนอเรื่องเหลื่อมล้ำของเวลาเปิดภาคเรียนอ๋อ
ครับเวลาเปิดเทอมไม่แต่ไม่ใช่ทุกคนไปย้ายไปตรงกันอีกไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคือโรงเรียนคู่กรณีส่วนใหญ่เขาจะมีคู่กรณี
ค่ะ
2-3 โรงอะไรเนี้ยเราก็แยกกันไป
ค่ะ
คนนี้เปิด กลางเดือนเมษาคนนี้ปลายเมษาคนนี้พฤษภานะอันนี้ก็จะเหลื่อมล้ำกันไป
ค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ท่านก็มองว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีการหนึ่งค่ะ
นี่ส่วนหนึ่งหนึ่งวิธีการ รวมทั้งเวลาเรียนด้วย
ค่ะยังไงคะท่านเลขา
เวลาเรียนเช่นเวลาเรียนเนี่ยถ้าเกิดบอกว่า8 โมงพร้อมกันหมด
ค่ะ
นั่นก็เป็นปัญหาเช่นเดียวกันเพราะการเดินทางพอมาเจอที่รถเมล์
เอาละ ค่ะ
ที่สายรถเมล์ที่ต้องมาร่วมกันที่อะไรต่างๆนี้
เอา ค่ะ
ก็เวลาเรียนก็ให้เหลื่อมล้ำกันนะครับตั้งแต่6 โมงถึง9 นาฬิกาอันนี้ก็เหลื่อมล้ำกันตามความเหมาะสม
ค่ะ อ๋อ
รวมทั้งตอนเลิกเรียนก็เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ตั้งแต่15 ถึง 17 ควรตรงไหนที่จะจัดที่ให้เหมาะสมดีอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เรา
ค่ะ ค่ะที่จะช่วยหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้ากันนะคะ
ช่วยดูเรื่องการเผชิญหน้ากันนะครับ
ค่ะซึ่งโดยมากผู้บริหารแต่ละท่านก็เห็นด้วยไหมคะวิธีการอย่าง 3กรณี
เห็นด้วยครับเห็นด้วย คือทั้งหลายทั้งปวง3กรณีเนี่ยเราถามความคิดเห็นของเขาก่อนเราอยากให้เขาเกิดความร่วมมือจากความเห็นที่เขาคิดขึ้นมาเองด้วยนะครับไม่ใช่เราบอกว่าขอให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ทุกอย่างบางทีเขาก็อึดอัดใจบางเรื่องนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะนะคะที่นี่นะคะล่าสุดก็ในส่วนของทายกเองก็บอกว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าพบว่าโรงเรียนไหนเนี่ยมีปัญหาตีกันนี่นะอนาคตสั่งปิดเลยนะคะอันนี้เราปฏิบัติทันทีเลยไหมคะ
ครับ เราปฏิบัติคือเดิมทีเนี่ยเราก็มีมาตรการใกล้เคียงกันอยู่แล้วใกล้เคียงก็คือโรงเรียนไหนก่อเหตุเป็นผู้ก่อนะครับ
ค่ะ ค่ะ
3 หนติดต่อกันงดรับนักเรียนในปีการศึกษาต่อไป
โอ้ 3 ครั้ง
ครับเป็นผู้ก่อนะครับ
นะคะก็คือเป็นผู้ก่อ
เป็นผู้ก่อเป็นผู้ไปหาเรื่องเขาครับ
3 ครั้งติดกันเลยนะคะ นะคะ
ก็ คือในเทอมในปีการศึกษาเดียวเนี่ย
ค่ะ
ปีการศึกษาต่อไปคุณต้องหยุดนะ
อ๋อ
หยุดรับเด็ก ปวชปี1ปวสปี1 นะครับเพราะเป็นผู้ก่อปัญหา
ค่ะ
แล้วถ้ารุนแรงมากกว่านั้นอีก เยอะมากกว่านั้นอีกเราเคยมีปิดแล้ว
ปิดนี่คือไม่ให้ทำกิจการ
ปิด ไม่ให้เปิดไม่ ได้อีกเลยครับ
เหรอคะ
ครับ
ในทันทีเลยแต่ว่าโรงเรียนที่จะเกิดสมมติว่าเราสั่งปิดชั่วคราวแล้วมีโอกาสที่เขาจะกลับมาเปิดได้อีกไหมท่าน
ครับ คือเปิดได้ครับคือที่เราปิดเนี่ยปิด3วัน7วันที่เราใช้มาตรการนี้อยู่นะครับที่สอดคล้องกับของท่านนายกเนี่ยเราก็ให้เขาเสนอแผนมา
ค่ะ
ให้เป็นรูปธรรมอย่างชัดเจนว่าจะป้องกันแก้ปัญหาไม่ให้เกิดซ้ำอีกอย่างไร
อ๋อ อืมค่ะ
ไม่ใช่ พอปิดไปแค่7วันแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้ต้องเสนอแผนมาในขณะเดียวกันเราก็ต้องให้สอนชดเชยด้วย
อ่า อ๋อค่ะ
มีกลุ่มหนึ่งที่เขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลย
ค่ะ
และเขาจะเสียประโยชน์เหล่านั้นได้อย่างไร
อ่าค่ะ
สถานศึกษาปิดเนี่ยเพื่อมาปรับปรุงตัวเองมีมาตรการป้องกันอย่างไรเห็นรูปแบบที่ชัดเจนมีจุดเสี่ยงไหมจุดเสี่ยงที่ไหนเกิดขึ้นบ่อยๆจะทำอย่างไร
ค่ะ
ส่งครูบาอาจารย์ไปร่วมตรวจสอบไหมกับ ตำรวจกับสารวัตรนักเรียนกับทหารต่างๆเหล่านี้ก็ต้องร่วมมือกันในการดำเนินงานครับ
ค่ะ อ๋อแสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็เราก็จะให้โอกาสเหมือนกันแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ
ครับ
ทางสถาบันเองก็อาจจะต้องส่งแผนมาว่าถ้ากลับมาเปิดใหม่เนี่ยคุณจะมีมาตรการอย่างไรแล้วต้องทำให้มาให้ได้แบบนั้นแต่ถ้าเกิดทำไม่ได้แบบนั้นสุดท้ายสั่งปิดแบบถาวรเลย
ครับ มาตรการอย่างไรครับ ครับ ครับ ครับครับ
นะคะปัจจุบันนี้มีหรือยังคะท่าน
ก็มีเคยมีหนึ่งแห่งแล้วครับ
มีหนึ่งแห่งแล้วเหมือนกันนะคะซึ่งก็ถือว่าเราก็ทำตามกฎที่เราได้วางเอาไว้ซึ่งทางเจ้าของผู้ประกอบกิจการก็ทราบดี
ครับมีหนึ่งแห่งแล้วครับ ทำตามกฎ ครับ ทราบดีครับแล้วคือทำมาตรการทั้งหลายเนี่ยเราจะขอความร่วมมือเขาก่อนปรึกษาหารือกันก่อนว่าควรจะทำอะไรเป็น
นะคะ อืม
step 1 2 3นะครับ
ค่ะนะคะ
แล้วเราไม่ใช่ปล่อยแบบว่าไม่ช่วยเขานะครับ
ค่ะ
เราก็ช่วยมีกิจกรรมเช่น เราร่วมกับโครงการการศึกษาของในหลวงที่นำโรงเรียนที่กลุ่มพัฒนาเหล่านี้
ค่ะ
ไปพัฒนาก่อน เด็กปวชปี
อ๋อ ค่ะ
1เรารู้ว่าจะถูกชักชวนจากเพื่อนปี2 หรือปี 3ครับช่วงนี้
ช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อช่วงนี้นะคะ
เพราะเขาเปลี่ยนจากนุ่งเกงขาสั้นมาเกงขายาว
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นปัญหาเรารู้ว่าเราก็ให้ไปฝึกระเบียบวินัยก่อน
อ๋อเริ่มต้นจากปีหนึ่งเลย
ฮะ
คือทางสช.เราก็เข้าไปช่วยด้วยอ๋อ
ครับเข้าไปช่วยด้วยมีงบประมาณส่วนหนึ่งของการของการศึกษาของในหลวงส่วนหนึ่งนะครับไปฝึกที่ค่ายทหาร
ค่ะ ค่ะ อืม
ปรากฏว่าดีขึ้น
ดีขึ้น
จากสถิติปีที่ผ่านมาเปรียบเทียบกับปีนี้นะครับ
ค่ะ
จำนวนเนี่ยลดน้อยลง
ค่ะ
ลดน้อยลงนะครับลดน้อยลง
อ๋อคือถ้าเทียบในประมาณ 2-3 ปีก่อนหน้านี้อันนั้นอาจจะตัวเลขอาจจะสูง
ครับ สูงวันนี้
แต่ว่าปีนี้สถิติของการมีปัญหาทะเลาะหรือตีกันเนี่ยก็อาจจะลดลงอ๋อ
ครับ น้อยลงน้อยลง น้อยลง
ค่ะ
เห็นตัวเลขชัดเจนว่าน้อยลง
อืมค่ะท่าน
แล้วก็ที่ ที่ยังไม่เกิดหรือเราไม่อยากให้เกิดก็คือการไปกระทบกระทั่งกับประชาชน
อืมค่ะ
เมื่อก่อนนี่ยิงกราดบนรถเมล์โดน่ประชาชนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยครับครับ
ใช ค่ะ ใครเป็นใครไม่รู้ โดนลูกหลงไปหมดนะคะ
ปีนี้ก็ยังไม่เกิดแต่เราก็ไม่อยากให้เกิดนะครับเดี๋ยวว่าจะเป็นการท้าทายไม่ใช่ไปท้าทาย
ค่ะ อืม
เราไม่อยากให้เกิดลักษณะอย่างนี้นะครับ
ค่ะ ซึ่งเราเองก็พยายามหากิจกรรมต่างๆที่จะเบี่ยงเบนความสนใจแทนที่เด็กจะใช้เวลาด้วยกันทะเลาะเบาะแว้งกันก็หันไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมหรือว่าไปฝึกในค่ายทหารก็ถือว่าเป็นประโยชน์เหมือนกันนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการต่างๆที่สช.ก็พยายามที่จะจัดให้มีกิจกรรมแล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมในหมู่คณะนะคะทีนี้ค่ะในส่วนของสถาบันบางแห่งแน่นอนว่าก็ต้องมีความสัมพันธ์อย่างเช่นรุ่นพี่รุ่นน้องนะคะการรักเลือดฉันรักสถาบันนี่โอ้โหยิ่งชีวิตรักโอ้โหอันนี้
ครับ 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 อันนี้ก็เห็นชัดเจนเลยว่าถ้ามีลักษณะแบบนี้
ค่ะ
มาตรการปิดโรงเรียนเนี่ยจะไปอีกมาตรการหนึ่งที่จะช่วยถ้าคุณรักสถาบันจริง จะไม่ให้สถาบันเดือดร้อน
ค่ะ
คุณก็ไม่ต้องไปชวนพี่น้องรุ่นน้องรุ่นพี่อะไรต่างๆมาตีเพราะตีเมื่อไหร่ก็จะเป็นมาตรการนี้จะใช้โดยทันทีเราไม่เว้นไม่ว่าสถาบันไหนต่างๆทั้งสิ้นนะครับไม่ว่ารัฐเอกชนว่าเราทำงานร่วมมือกันอยู่นะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วเราไม่ใช่ทำแค่นี้นะครับเรามีมาตรการอื่นๆอีกเยอะแยะที่จะเช่น ทำยังไงที่โรงเรียนจัดให้คุณมีคุณภาพมาตรฐาน
อื
ถ้าเด็กฝึกจริงๆ
ม ค่ะ
ฝึกงานเรียนช่างกลถ้าไปฝึกงานอย่างแท้จริงช่างยนต์ก็ไปไขน็อตจนเหนื่อยแล้ว
ค่ะ
นะครับจะออกแรงไปตีกันก็ไม่มีอันนี้คือ
หมดแรงจะไปตี
เราให้มาตรการอย่างเข้มข้นแล้วเรา
ค่ะ
วันนี้เราก็ได้เซ็นสัญญา MOU กับเยอรมัน
อ๋อค่ะ
เยอรมันที่จะพัฒนาการศึกษาอาชีวะเอกชนให้มีคุณภาพมาตรฐานมากยิ่งขึ้น
ค่ะ
นะครับเราเซ็นสัญญากับญี่ปุ่นนะครับที่จะพัฒนาการศึกษาอาชีวะเอกชนเนี่ยมีคุณภาพมาตรฐานอันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่จะทำให้การพัฒนาเนี่ยเมื่อมีคุณภาพมาตรฐานเนี่ย
ค่ะ อืม
เด็กเขามีงานทำเด็กก็สนใจใฝ่เรียนกิจกรรมต่างๆเหล่านี้สช.เองก็เข้าไปสนับสนุนส่งเสริมที่เขาให้ทำให้เกิดขึ้นให้ได้ครับ
ค่ะ อา ค่ะ โอ้โหจริงเราก็พยายามทุกวิถีทางจริงๆนะคะซึ่งหน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องก็ไม่ได้นิ่งดูดายในการที่จะร่วมด้วยช่วยกันแก้ปัญหานี้นะคะแต่เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกับท่านเลขากันต่อนะคะในประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะ
ครับ ครับ
สนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน และ www.bangkokvoice.com
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามเมื่อที่แล้ว มันทำให้เราได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเอง กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของการตั้งคำถาม จะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์ สร้างนักวิจัยและนวัตกรรมใหม่ ให้ประเทศก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยร่วมกับมูลนิธิรามันรัก เครือข่ายธรรมะอารมณ์ดี และสโมสรไลออนจังหวัดสมุทรสาคร จัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้ยากไร้และเด็กด้อยโอกาสตามแนวชายแดนจังหวัดกาญจนบุรี และในเขตรัฐมอญประเทศเมียนมา ระหว่างวันที่ 4-7 ธันวาคม 2557 ขอเชิญหน่วยงานภาครัฐ ภาคธุรกิจหรือประชาชนทั่วไป ร่วมกันบริจาคข้าวสารถุงอาหารแห้ง ผ้าห่ม ยาสามัญประจำบ้าน อุปกรณ์การศึกษาหรือเสื้อผ้ามือสอง เพื่อนำไปช่วยเหลือประชาชนและเด็กที่ยากจน โดยท่านสามารถนำสิ่งของมาร่วมบริจาคได้ที่ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ถนนวิภาวดีรังสิตดินแดง หรือร่วมบริจาคเงินสมทบทุนได้ที่ มูลนิธิรามันรัก ธนาคารไทยพาณิชย์ออมทรัพย์ หมายเลขบัญชี 046-276-358-7 หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 087-019-9199 และหมายเลขโทรศัพท์ 086-344-9902 ค่ะ